สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ยังไม่มาหรอก
สวัสดีครับ คนยังไม่มา
อ่ะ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 ให้จะให้พี่แพรวเป็นคนถ่ายให้มา
อ่ะ เย่
ตอนนี้มีคนเข้ามายังพี่แบงมีคนเข้ามายัง
ตอนนี้เรากำลังรอ เรากำลัง standby ขึ้นงานกันเรามางาน
ยัง เฮ้ยมันเห็นไม่ครบอ่ะ
เอาแนวนอนไหม
นครปฐมนะครับเป็นงานที่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ครบเดี๋ยวนะ
เขา
ตั้มต้องเหยียบมาอีก
ให้พวกเราสี่
เดี๋ยวยังไม่มีคนดู
ก็วันนี้เรามางานจ้างกัน
เฮ้ยเหมือนเน็ตจะหลุดเลยอ่ะเฮ้ยมีคนดูสองคนละ
โอเค
เออตั้ม
วันนี้พวกเรามางานกันนะครับ
เรามางานจ้างกันค่ะ
กันอย่าไปอีกตั้มอย่าไปอีก
ก็คือทางงานได้ให้พวกเรานะคะ มา
เออนั่นแหละ
ร้องเพลงกันสำหรับวันนี้
แต่ว่าตอนนี้เราว่าง เราก็เลย
ก่อนแต่งหน้า
เราก็เลยท่องเนื้อกันเหรอ
84
จะเล่นเกมกันเล่นเกมเพื่อแบบว่าให้พวกเรา relax
อืม
Relax
ซึ่งเป็นเกมที่เราเนี่ยชอบ
โอเค
ฝึกกันอยู่แล้ว
เราเคยเล่นกันมาก่อนหน้านี้
ได้
เป็นการฝึกความคิดฝึกสติและฝึกสมาธิด้วยนั่นคือเกมที่มีชื่อว่า
ฝึกสมาธิด้วย ครับก่อนขึ้นโชว์
สี่โพธิ์ดำห้ามขำนะจ๊ะ
คือเราจะมีเรื่อง เป็นแกนให้เราคุยกัน
ครับ
โดยเราทั้งสี่คนห้ามขำห้ามหัวเราะแต่ยิ้มได้
อืม
ห้ามขำห้ามหัวเราะ
ยิ้มได้แต่ว่าห้ามขำหัวเราะออกมาห้ามหลุดอ่ะห้ามตัวชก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 เงี้ย
แต่ละคน จะมี character ของตัวเอง แต่ละคนจะมี character ของตัวเองซึ่ง
ซึ่งยากอะ
วันนี้
เราทั้งสี่นั้นก็จะตั้ง character แต่ละรอบที่เราจะเล่นแต่รอบเนี้ยเราจะเล่นในเรื่องของนักธุรกิจ
จะเป็นนักธุรกิจกันนะคะ
เหมือนแบบว่าโต๊ะนี้เป็นโต๊ะที่แบบนักธุรกิจ4คนมาคุยกันซึ่งแต่ละคนก็จะมีธุรกิจที่มันแตกต่างออกไป
มาคุยกัน
ครับ
แต่ละคนขายอะไรหรือทำอะไรเรามาถกเถียงกัน
ใช่
ด้วยความคร่ำเครียดเคร่งเครียดเพราะนั้น
แต่ห้ามขำ
ห้ามหัวเราะเพราะถ้าเกิดหัวเราะเนี่ยถือว่าเราไม่เคารพธุรกิจคนอื่น
แต่ว่าเครียดจริงๆ
ใช่
ใช่
โอ้โห
ซีเรียส เอาเลยเริ่มเลยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเดี๋ยว
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยว
เอาเลยเหรอ
ไม่ขนาดนั้นเดี๋ยวก่อน
motivation มันคือห้ามหัวเราะเพราะว่า
คือ
ห้ามหัวเราะ
หัวเราะมันคือเป็นการ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ยากอ่ะคือ
หัวเราะสุดก่อน
ไม่ต้องสงสัยคือแก้มในตัวขำอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ไม่ต้องปูไม่ต้องปู
ไม่ต้อง
ห้ามปู
ออกตัวก่อนผู้ชมเขาตัดสินแล้ว
เออไม่ต้องออกตัวก่อนเออเขาตัดสินได้
อ่ะเริ่ม5 4